ไม่เหมือนบิ๊กกุ้งของเรา
ใช่
แต่ว่า
<laughs> อุ้ย
เสียดายท่านจะเกษียณแล้ว
แม่ โอ้เกษียณแล้วเขาก็ไม่ไปไหน
นี่
ฮะ
มีเลยแล้วเรียกว่าร้องเสียงของประชาชนเลยบอกว่าต่อยาวๆเลยได้ไหมต่ออายุได้ไหมจริงๆต่อได้ไหมคะพี่
ต่ออายุใช่ไหม โอ้โห ต่อไม่ได้หรอกระเบียบราชการมันก็ต้องเพราะว่าถ้าอะไรถ้ามาจะอนุมัติต่อเฉพาะบุคคลน่ะคือเหมือนกับว่ามายกเว้นเฉพาะบุคคลน่ะมันก็กระทบมาว่าระบบระเบียบราชการมันก็ต้องเกษียณราชการ
อื
60เหมือนกันหมด
มอืมอืม
แต่ถ้าเราเอานะมีคนบอกว่าอ้าวที่เวลารัฐบาลเนี่ยเขามีการจ้างอ่ะเป็นแบบเหมือนผู้เชี่ยวชาญพิเศษในแต่ละเรื่องมันจะมีเห็นไหมคนที่เกษียณไปแล้วเนี่ยเขาจะมี
อ๋อ
จ้างเป็นจ็อบเป็นสัญญาปีต่อปีอันนั้นก็คือ
ยังทำงานต่ออยู่แต่ไม่ใช่ตำแหน่งเดิม
ใช่อันนั้นน่ะ ใช่ไม่ใช่ตำแหน่งเดิมแต่จะเป็นผู้ชำนาญพิเศษหรืออะไรประมาณนี้คือเหมือนผู้ที่แบบเป็น professional
อืม เป็นที่ปรึกษา อืม
ใช่แต่ว่าอย่างเงี้ยไม่จำเป็นเพราะว่าอย่างพลโทบุญสินเนี่ยท่านก็บอกว่าอย่างให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเนี่ยก็บอกว่าคือเข้าใจแหละว่ากระแสสังคมก็อยากเชียร์อยากอะไรก็ขอบคุณนะแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยผมก็ต้องเกษียณ30กันยายนนี้แต่ผมก็ไม่ได้ไปไหนหรอกคือก่อนหน้านี้พี่เคยคุยกับแม่ทัพกุ้งแม่ทัพกุ้งบอกว่าก็จะอยู่ช่วยแม่ทัพคนต่อไปแม่ทัพคนใหม่
อืม อืม อืม